สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบในกีฬาหมากฮอสนะครับ วันนี้ก็ซ้อมมือกันหน่อยนะครับผม มาดูกันว่าจะ เอาอยู่หรือเปล่าครับผม เราหมากหงายครับหมากหงายเดินหลังครับ รู้สึกว่าโฆษณาข้างบนจะปิด ฝากเจ้าของแอปนะครับจะเพิ่งโฆษณาข้างบนมันปิดนะเดิน มุมมันจะ ไม่ค่อยดีนะครับผม นะครับ เพราะว่ามันไม่เห็นเต็มกระดานนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับ นี่ครับตอนเดินขึ้นไปใหม่ ทิศทาง รู้สึกว่าจะบังๆอยู่นะครับเอาละครับเราขึ้นไปครับผม ลักษณะนี้ก็ เราต้องต่อเข้ามุมเลยครับผม น่าจะเป็นหมากที่สวยนะครับ ต่อเข้ามุมไปแล้ว อ่าต่อเข้ามุมไปครับ ดูที่คู่ต่อสู้จะเดินไหนครับ คู่ต่อสู้จะเดินลำบากขึ้นมาตอนนี้ก็ จบแล้วครับแบบนี้ครับกระดานแรก รู้สึกครับปิดเกมไวเหลือเกินนะครับ เรียบร้อยครับ ที่สามแรกอีกหนึ่งครับผม คู่ต่อสู้ว่าไงครับ ธงขาวอยู่ข้างๆยกขึ้นไปแล้วนะครับผม มาครับพบกับกระดานที่สองนะครับผม กระดานที่สองนี้น่าจะ
นิมนต์สามเณรไปนั่งต่อท้ายได้เลยนะไป
เดินหลัง
ที่บนฐานสงฆ์ให้หมด
กระดานเดินก่อนนะครับผม นะครับไปครับเดินขึ้นไปแล้วครับผม ขึ้นไปครับ ไปครับเราลุยฝั่งซ้ายไปนะครับยกขึ้นไป
แถวแถวที่สองก็ได้แถวที่สองก็ได้
ลองฐานขวาไปอีกทีนะครับผม
ข้างในน่ะข้างในก็ได้
ขึ้นไปครับผม โอ้โหลงมาแทรกเลยนะ ขึ้นไปครับ เข้าไปแล้วไปครับพุ่งหัวขึ้นไป อยากขึ้นมานะจะกินสามมานะโอ้รู้ทันนะครับต่อเลยครับ มามาที่นี่เราขึ้นไปครับ ทำไงดีครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อเราขึ้นฮอต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
แหม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
โอ้โห เข้าฮอตด้วยเหมือนกัน
พุทธัสสะ
ไปครับไปเข้าฮอตครับ
อันเทสุรตายาธาอันติกาตา
ต่อไว้ก่อนครับผม
ตาเทเทตุธรรมานังองค์การ
ไปครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไปครับแทรกขึ้นไปโอ้โหโดนแทรกกิน ต้องหนีนะครับผม อือหือเราสู้ลงมา ไปครับเรา โอ้โห เอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ <laughs> จะเสมอนะครับตอนนี้ กักไว้ก่อนนะครับ ครับ พระกำลังสวดเนี่ยครับตอนนี้ ไปครับเข้าไปกินก่อนครับ ฟังเทศฟังธรรมไปด้วย แต่ตอนนี้เล่นหมากฮอตก็เล่นไป <laughs> เดี๋ยวค่อยขึ้นไปถวาย จตุปัจจัยต่อ เข้ากินแล้วหนีอย่างเดียวครับผม เอาตามมากินอีก ตามมากินอีก ไปครับหนีครับผมไป ไหนตามมากินอีกหรือเปล่า อ๋อเข้ามุมไปแล้ว เราก็ เข้ากินเลยเป็นไง ไม่กินเลยครับ โอ้โหเล่นไปเล่นมาเลย เอาไม่อยู่นะครับตอนแรก จัดการคงจะเรียบร้อยแล้ว เกมยืดเยื้อไปเลยนะครับผม จับกินกินคนละตัวอีกโอ้โห อันนี้ข้าวฮอตก็ไม่ได้ครับ ยืดเยื้อเลยครับผมปั๊บ มาครับ อ่า เข้าฮอตอีกสามตัวครับ
มนา